สวัสดีครับส่งงานครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Revo นะครับลูกค้าได้มาทำการติดตั้งนะครับเป็น Blue Daylight Run Flash นะครับเดี๋ยวมาดูแสงนะครับสตาร์ทรถครับ อ่าตัวนี้สตาร์ทรถสี blue จะวิ่งซ้ายขวานะครับอ่าและกลับมาเป็นสีขาวนะครับเปิดฉุกเฉินนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟฉุกเฉินนะครับเป็น turn running นะครับเป็นไฟเลี้ยววิ่งนะครับ อ่านี่นะครับปิดฉุกเฉินนะครับ ไฟหรี่ครับไฟต่ำครับ พร้อมอัปเกรดนะครับชุดโปรเจคเตอร์นะครับ BI-VOX เก้าจุดหนึ่ง นะครับขนาดเลนส์ลูกแก้วนะครับ สามจุดสอง นิ้วนะครับไฟสูงครับโปรเจคเตอร์ทุกตัวนะครับจะเป็นไฟซีนอนสูงต่ำในตัวนะครับเดี๋ยวดูแสงหน้ารถนะครับ อันนี้เป็นแสงหน้าตัวรถนะครับไฟสูงครับปล่อยครับดูแสงผ่านฟิล์มนะครับ สูงครับปล่อยครับ นอกตัวรถและในตัวรถนะครับสว่างไม่ต่างกันเลยนะครับโอเคครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับติดตั้งชุดโปรเจคเตอร์นะครับสามารถสอบถามเข้ามาทางเพจ Facebook นะครับ BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขานะครับโอเคครับขอบคุณครับ